คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูหวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันเลยนะคะ เราปังสุดๆเลยค่ะ เราแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เรา หวยลาวออก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะคะเพื่อนๆ เราเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ กันเลขห้าค่ะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับหวยลาววันนี้นะคะเพื่อนๆเด่นเลขสามค่ะ กับเลขหนึ่งนะคะ เลขสามก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด เลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะ กันเลขแปดค่ะ มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้านะคะส่วนเลขวิ่งกับรูดนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งกับรูดก็รูดวิ่งเลขสามรูดเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะอย่าลืมตัวกลับด้วยนะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ เราจะโชคดีค่ะเราจะถูกทั้งหวยไทย รัฐบาลไทยนะคะหวยลาวหวยหุ้น แล้วก็ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ